วันนี้จะสอนวิธีดูสถานะการยื่นภาษีของเรากันค่ะว่าสรรพากรเขามีการตรวจสอบไปถึงขั้นตอนไหนแล้ว แล้วมีการขอดูเอกสารเพิ่มเติมหรือไม่ หากมีการขอดูต้องอัปโหลดยังไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมสรรพากรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หลังจากนั้นให้เราทำการกดเลือกตรงนี้เลยค่ะ e-refund สอบถามส่งเอกสารคืนภาษีให้กดคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ หน้าจอค่ะ เขาจะแสดงข้อมูลค่ะว่าให้เราทำการกดเข้าสู่ My Tax Account ค่ะ ก็ให้เรากด My Tax Account ได้เลย หลังจากนั้นค่ะ ให้เราล็อกอินโดยผ่านแอปพลิเคชัน สาม แอปพลิเคชันที่แสดงมาบนหน้าจอ หรือว่าเข้าสู่ระบบด้วยตัว User Password กรมสรรพากรค่ะ หลังจากนั้นก็เอา โอ ที พี ที่ได้รับจากสรรพากรมากรอกค่ะ แล้วก็กดตัวยืนยัน โอ ที พี ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราทำการกดเลือกติดตามสถานะขอคืนนำส่งเอกสารค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมเช็คตัวข้อมูลปีภาษีให้ถูกต้องด้วยล่ะว่าเป็นปีภาษีของปี สองห้าหกหก หรือเปล่า หากไม่ใช่ก็แก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อกดติดตามสถานะขอคืนแล้วนำส่งเอกสารแล้วนะคะ หน้าจอค่ะ เขาจะแสดงในส่วนของตัวสถานะการยื่นภาษีเงินได้ค่ะ ซึ่งสถานะการยื่นแบบภาษีเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด เจ็ด สถานะค่ะ ก็คือตั้งแต่ยื่นแบบภาษีนำเข้าข้อมูลวิเคราะห์แบบขอเอกสารพิจารณาคืนภาษี ส่งคืนภาษีแล้วก็ได้รับคืนภาษีค่ะ หากใครอยู่ในขั้นตอนของการวิเคราะห์แบบนะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่สรรพากรกำลังทำการตรวจสอบข้อมูลอยู่ค่ะ ว่าเขาจะต้องการขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ ซึ่งหากมีเอกสารเพิ่มเติมนะคะ เขาก็จะอยู่ในขั้นตอนของการขอเอกสารนั่นเองค่ะ ซึ่งรายการเอกสารที่ขอเพิ่มนะคะ ก็ดูในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ เลื่อนมาที่ด้านล่างค่ะ ภายใต้หัวข้อรายการเอกสารที่ขอเพิ่มเติมนั่นเอง หรือใครต้องการอยากได้คืนภาษีเร็วๆนะคะ เราก็สามารถอัปโหลดตัวเอกสารขึ้นไปได้เลย ไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่มาขอเนาะ ให้กดเลือกเอกสารเพื่อนำส่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราทำการอัปโหลดไฟล์พวกรายการลดหย่อนต่างๆ ที่เราได้มีการกรอกไว้ในระบบนะคะ อย่างเช่นตัวใบเสร็จประกันชีวิต ใบเสร็จช็อปดีมีคืนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ให้ทำการอัปโหลดขึ้นไปให้หมดค่ะ เท่านี้เองค่ะ เราก็สามารถเช็คตัวสถานะการขอคืนภาษี รวมถึงการนำส่งเอกสารสามารถทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ตามขั้นตอนที่เราพูดไป หากใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ